มาถึงทางด้านข่าวฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับถือว่าเป็นข่าวดีก่อนหน้านี้ผมเองก็มีโอกาสไปเป็นพิธีกร ทางด้านฉลองครบรอบ 25 ปีของโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีเรานะครับ
ราชเวช ครับ
ก็ถือว่าเป็นการปรับปรุงครั้งใหญ่เลยทีเดียวนะครับของอุบลเขาเรียกว่าราชเวชอุบลราชธานีครับซึ่งเขาก็มีแฟรนไชส์นะเขามีการก่อตั้งอยู่ที่อุบลราชธานีเชียงใหม่กรุงเทพแล้วก็จะมีการก่อตั้งอยู่ที่มุกดาหารด้วย
อืม อือฮึ
แล้วก็มาล่าสุดนี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะครับ
อาทิตย์ที่แล้วเมื่อวานนี้ครับ
ก็ทางด้านคุณชลทิศเองและก็ผมเองก็ได้รับเชิญจากทางด้านผู้ประกอบการ ซึ่ง ถือว่าเป็นงานที่แหมก็ถือว่าเป็นงานใหญ่เหมือนกันนะ
ดูแลรักษาสุขภาพ อือฮึครับ
ฮะแต่ก่อนนี้ผมเองบังเอิญว่าอยู่ใกล้บ้านผมนะครับ <laughs> ผมก็สงสัยว่าเขากำลังก่อสร้างอะไรมันอหย่างน้อเนี่ยครับ
หมู่บ้านเดียวกัน <chuckles> เออ
นะครับจะมองดู
โรงแรมบ่
จะบอกว่าเป็นหอพักว่ากับบ่คือบ่คือบันไดนะฮะ
วะ อืมครับ
จะว่าเป็นแม่นชั่นกับบ่แม่นว่าซั่น
อืม
มันเป็นจังไดน้อครับปรากฏว่าตอนนี้คำตอบออกมาแล้วครับเฉลยแล้วนะครับ
เฉลยแล้ว เมื่อวานนี้ ครับ
ว่าเป็นการก่อตั้งที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็น healthcare ครับเป็นการดูแลผู้สูงอายุ
อือฮึ ครับ
นะฮะและก็รวมทั้งในส่วนของการ <coughs> เขาเรียกว่าเป็นการฟื้นฟูด้วยนะครับ
ครับ
เมื่อวานนี้ครับมีการเปิดตัวศิริอรุณแคร์ครับ
อือฮึ
ศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพและก็ผู้ดูแลผู้สูงอายุพักฟื้นที่ เหมือนกับว่าเราไปพักผ่อนหย่อนใจ vocation ครับเป็นเหมือนว่าไปพักอยู่ที่รีสอร์ทนะครับเป็นทางเลือกของคนที่รักสุขภาพของคนที่อาจจะรักผู้พ่อแม่นะครับที่ป่วยและก็ต้องการฟื้นฟูนะครับ
อือฮึ ครับ อืม
เขามีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยซึ่งผมเองก็มีการโพสต์ลงไปใน Facebook ก็แล้วก็มีการให้ความเห็นส่วนตัวด้วยนะคุณชลทิศครับผมนะฮะ
ครับอืม
โดยผมให้ความเห็นไปบอกว่าในฐานะคนที่นี่นะฮะคือคนจังหวัดอุบลราชธานีครับต้องขอขอบคุณนักธุรกิจก็คือดร.จุลรัตน์ศรีสิริครับที่กล้าลงทุนในธุรกิจประเภทนี้ครับในสถานการณ์เศรษฐกิจซึ่งไม่เป็นปกตินักนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
พูดง่ายๆว่าตอนนี้คือสิ่งแวดล้อมนี่ไม่เอื้อนะฮะไม่เอื้อนะครับ
สถานการณ์หนักเลยล่ะครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นการระบาดของโควิด -19 มีทั้งม็อบปลดแอกนะครับม็อบราษฎรทั้งสงครามการค้าระหว่างประเทศทั้งการหดตัว ของเศรษฐกิจอย่างรุนแรงทั้งการ disruption จากดิจิทัลนะครับ
อืม
และก็รวมทั้งทั้งหมดนี้ส่งผลทำให้กำลังซื้อของคนในท้องถิ่นก็คือในอุบลเรานี่คือ
ลดลง
มันลดลงไม่เพียงพอไม่เอื้อต่อการที่จะตัดสินใจลงทุนอะไรก็ตามแต่ที่จะทำธุรกิจนะครับ
ไม่เอื้อเลย <chuckles> อา ครับ
และเราพบว่านักธุรกิจส่วนใหญ่ก็จะ wait and see คือนั่งดูทำตาปริบๆนั่งดู
อือฮึ ชะลอก่อน
นิ่งแล้วก็เฝ้าดูครับแต่ว่าดร.จิรัตน์ศรีสิรินี่ครับท่านไม่นะครับ
อืม น่าจะ ครับ
ก็เพิ่งมาทราบข่าวว่าท่านเป็นภรรยาของนายแพทย์เสวตศรีสิรินะฮะซึ่งก็เป็นผู้ในการโรงพยาบาล
ทฤษฎี 50 พรรษาครับ
50 พรรษานะครับ ภรรยาของท่านเองก็เป็นนักธุรกิจนะครับ
อือฮึ
กล้าที่จะมาลงทุนจึงถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชม อย่างน้อยที่สุดก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่น ให้แก่บรรดานักลงทุนนักธุรกิจด้วยกัน
ครับ
ต้องกล้าหาญชาญชัยไม่ใช่ว่านั่ง
อือฮึ
งอมืองอเท้านะครับที่นั่งตาปิบๆอยู่ไม่ใช่ครับ กล้าลงทุน ก็เลยทำให้เกิดศิริอรุณแคร์ขึ้นมาครับ
ครับ
ก็น่าจะเป็นนามสกุลก็คือท่านศรีสิริเนาะศิริอรุณแคร์นะฮะ
ศรีสิริ ครับ
เป็นการฟื้นฟูสุขภาพและก็ดูแลผู้สูงอายุ ดูแลโดยทีมสหวิชาชีพไม่ว่าจะเป็นแพทย์ พยาบาลนักกายภาพบำบัดนะครับ นักกิจกรรมบำบัด และก็พนักงานผู้ช่วยทางการพยาบาล ซึ่งก็ผ่านการทดสอบนะครับ มาตรฐานฝีมือนะครับ
อือฮึ
จากเขาเรียกว่าเป็นสำนักงานมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติทุกคนเลยครับ
ครับ
และก็ตัวศิริอรุณแคร์เองก็มีระบบของการบริการสุขภาพที่ทันสมัยตัวอาคารนี่ครับโอ้ออกแบบโดยเน้นเขาเรียกว่าเป็นอารยสถาปัตย์
โอ้ ครับ
ถ้าเผื่อพูดกระแดะเล็กน้อยเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็น universal design ครับนะต้องพูดภาษาอังกฤษเล็กน้อยให้มันดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นครับ
นั่น ครับ
แปลเป็นไทยแปลว่าอารยสถาปัตย์ครับ
อือฮึ
แล้วก็พื้นที่ใช้สอยนี่โอ้โหกว้างเลยนะ
ครับ
1,200 ตารางเมตรครับ สถานที่กว้างขวางมีความสะดวกสบายมีสระวารีบำบัดเคยเห็นไหมล่ะคุณชลชิตนี่
อืม ครับ
สระวารีบำบัดนะครับ
เห็นแต่น้องวารีบำบัดครับ
โอ้มีแต่น้องวารีมาที่นวดแผนไทยนี่แหละนะครับผมนะฮะมีสระวารีบำบัดเหมาะแก่การฟื้นฟูสภาพนะฮะนี่ฮะสระวารีบำบัดครับเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ อยู่ข้างหลังนะสวยงามครับ อืม
ทีนี้ถามว่า ทางด้านศิริอรุณแคร์นี่เขาให้บริการอะไรบ้างครับคุณชลทิศครับ
ครับ ในเรื่องของการให้บริการนี้นะครับก็ดูแลผู้สูงอายุและก็ผู้อยู่ในระยะฟักฟื้นแบบอยู่ประจำหรือไปกลับก็ได้ไปกลับก็ได้อาครับ
จะอยู่แบบประจำก็ได้ แบบไปเช้าเย็นกลับก็ได้นะครับ
อืม ครับฟื้นฟูผู้ป่วยหลังผ่าตัดอย่างงี้นะครับ
อ๋อแต่ผ่าตัดใหญ่แล้วนะครับต้องการมาฟื้นฟู
อาครับ แทนที่จะไปพักผ่อนที่บ้านไม่มีใครดูแลอย่างงี้นะครับ
ก็บางคนนี่ คือจะทิ้งพ่อแม่ไว้ที่บ้านก็ดูอะไรอยู่
อืมใช่ๆตัวเองไปทำงาน
ลูกหลานก็ไปทำงานไปเรียนหนังสือแบบนี้ครับก็
ครับอืม
นำพ่อแม่นี้มาพักฟื้นอยู่ที่ตรงนี้นะครับ
ฝากที่นี่ ครับ แล้วก็กิจกรรม วารีบำบัด
นี่ตามรูปนี้นะฮะวารีบำบัดนะครับ
นะที่บอกนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือใช้น้ำบำบัดนั่นแหละนะครับ
อือฮึ
ศูนย์ฟื้นฟูโรคหลอดเลือดสมองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับผม
ก็มีหลายอย่าง
ทีนี้บางคนนี้มีการผ่าตัดหรือว่าอาจจะมีการสโตรกนะครับสโตรกนะครับแล้วก็บางทีพูดไม่ชัดลิ้นคับปากนะครับเพราะว่า
นะครับ อืม ครับ อืม
เส้นประสาทนี้ยังไม่ดีก็มีการฟื้นฟูฝึกพูดสำหรับผู้ป่วยหลอดเลือดสมองนะครับ
อือฮึ อือฮึ ครับ
ทีนี้ห้องพักเขาเนี่ยโอ้โหผมแอบไปดูนะพอดีผมกลับมาก่อนนะผมแอบไปดูเขามีห้องพักเตียงรวมนี่3เตียงก็ราคาหนึ่ง
ใช่ไหมครับโอ้โฮ <chuckles> ครับ
เตียงรวมแบบ2เตียงก็ราคาหนึ่งครับ
อืม
แล้วก็เตียงเดี่ยวก็อีกราคาหนึ่งครับและยังมีห้อง VIP สูตรด้วยครับผมเป็นเดี่ยวไม่พอและเป็นแบบ
โอ้โฮมี VIP ด้วย อือฮึ
VIP ด้วยครับ
ครับ
เขามีให้เลือกมีตั้งแต่ห้องรวม3เตียงห้องรวม2เตียงมีตั้งแต่3เตียง2เตียงแล้วก็เตียงเดี่ยวแล้วก็ห้อง
อือฮึ
VIP สูตรครับแล้วก็การพักก็มีแบบไปกลับมีแบบพักระยะสั้นพักระยะยาวจะเหมาเป็นเดือนนี่ก็ได้นะ
VIP สูตร อือฮึ อืม
อย่างเช่นคุณชลทิศนี่อาจจะอยู่เป็นเดือนเลยอยู่ที่บ้านก็เบื่อหน้าภรรยาแล้วนะครับจะมาอยู่ที่นี่ชื่นชมทางด้านนักกายภาพบำบัดแบบนี้ครับ
แน่นะครับ
แล้วก็ในราคาที่แตกต่างกันตามรูปแบบของการห้องที่เราพักว่าเป็น
อือฮึ
เตียงรวม3เตียง2เตียงเตียงเดี่ยวหรือว่า VIP สูตรครับราคาไม่เท่ากัน
ครับ อือฮึ
ทีนี้ถามว่าแล้วเหมาะกับใครทีนี้ครับคุณชลทิศเหมาะกับใครล่ะครับผม
ครับ ครับก็คือเป็นกลุ่มนะครับก็เป็นกลุ่มผู้สูงอายุนั่นแหละนะครับเพราะว่าท่านมองว่านะครับปัจจุบันนี้นะครับสังคมของบ้านเรานี่เริ่มจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ทางกลุ่มบริษัทนี้นะครับมองเห็นนะครับในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุนะครับ
ครับ อือฮึ อือฮึ แล้วก็ราคาเองก็แน่นอนฮะราคาก็จะสูงกว่าทางด้านสถานพยาบาลของภาครัฐแหละครับ
อืม ครับ
ราคาสูงกว่าแต่ว่าการบริการก็น่าที่จะดีกว่าอย่างแน่นอนครับถ้าเผื่อเทียบกับราคาที่จ่ายไปกับคุณภาพที่เราจะได้รับก็ถือว่าสุดคุ้มบางคนพูดมาตั้งนานแล้วโอ้ยไปรับเงินเขามากก็จะมาบอกเชียร์อยู่หั่นแหล้วสองคนนี่ท่านอยากฟังพวนเป็นเจ้าของเองน่ะนะเพิ่นจะว่าจังไดหั่นนะฮะสองคนนี่บ่ค่อยจะเชื่อถือปานใดดอกท่าน
ครับ อือฮึ ครับ อยู่หม้องใดนะ เออ ครับ อืมบอกไว้เพราะปานนั้นแหละ <chuckles>
เดี๋ยวเรา บอกไปผู้มันคือเอาข้อมูลมาบอกไปนะครับ
เออ
เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงทีนี้ครับ
อามีบทสัมภาษณ์นะครับ
ไปฟังเสียงของทางด้านท่านผู้บริหารเลยนะครับว่าท่านจะว่าอย่างไรครับท่านนี้คือใครล่ะฮะคุณชลทิศครับ
ครับ ครับดร
ให้บริการ
จุลัยรัตน์ศรีสิรินะครับเป็นรองกรรมการผู้จัดการนะครับ
ท่าน อ๋อท่านดร.
อือฮึ
จุไรรัตน์นะฮะ
ครับ
ครับก็ถือว่าเป็นคนที่ น่าจะให้ข้อมูลได้เป็นอย่างดีนะครับ
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะครับจากทางด้านท่านดร.นะฮะดูนะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ครับ ตอนนี้ก็ฟังเสียงจากท่านได้เลยครับผมนี่ก็คือผู้ที่เป็นเจ้าของเป็นผู้บริหารนะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็จะเป็นผู้ที่มีความเปราะบางทางด้านสุขภาพ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น ผู้ป่วยนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุแล้วก็เด็กนะคะ แต่สำหรับ ผู้ป่วยที่ว่านี่ก็คือเป็นผู้ป่วยที่ คุณหมออนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ และอยู่ในระยะพักฟื้น อาจจะเป็นช่วงที่ญาติเองหรือว่าครอบครัวไม่สามารถที่จะดูแลโดยใกล้ชิดได้ เราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ญาติมีความลดความกังวลใจนะคะ ในส่วนของการดูแล ก็สามารถที่จะมาให้เราดูแลได้ตรงนี้นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้มีการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะกลับไปสู่บ้านนะคะ ระบบบริการของเรานอกจากมีการฟื้นฟูสุขภาพแล้ว เรายังมีสิ่งหนึ่งที่ถือว่าทันสมัยมากในจังหวัดอุบลก็คือวารีบำบัดนะคะ ซึ่งจะเป็นในส่วนของการฟื้นฟูสุขภาพให้มีสุขภาพดีขึ้นได้จากการที่มีการบาดเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา หรือว่าจากการผ่าตัดนะคะ หลังผ่าตัด ซึ่งจะช่วยลดความเจ็บปวด รวมทั้งทำให้มีการออกแรงโดยที่ไม่เจ็บปวดมากนักในระยะแรกนะคะ แล้วก็ในเรื่องของอาหารและโภชนาการ เราก็จะมีนักกำหนดอาหาร แล้วก็มีโภชนากรคอยดูแล คำนวณแคลอรี่ให้กับผู้ที่อยู่ในช่วงหลังช่วงพักฟื้นนะคะรวมทั้งผู้สูงอายุด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วศูนย์ดูแลผู้สูงอายุแล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพนี้ก็สามารถดูแลผู้รับบริการได้ทุกช่วงวัยนะคะโดยมีทีมสหสาขาวิชาชีพมีแพทย์พยาบาลแล้วก็มีนักกายภาพบำบัดนักกิจกรรมบำบัดโภชนากรแล้วก็นักกำหนดอาหารนะคะ มีข้อพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือพนักงานผู้ช่วยทางการพยาบาลของเรา ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือสามารถมั่นใจได้ว่าทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการที่นี่จะได้รับการดูแลอย่างดียิ่งนะคะจากทีมงานของเราค่ะ
ครับแล้วเวลาให้บริการแล้วก็สถานที่ติดต่อยังไงบ้างครับ
สำหรับสถานที่ก็คงจะติดต่อที่นี่นะคะเวลาที่เปิดให้บริการก็ตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 20 นาฬิกา เนื่องจากว่าบางครั้งเราอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยด้วยนะคะแต่ตลอดเวลาเราก็จะมีเบอร์โทรเนี่ยก็ตามที่โบรชัวร์ที่ได้ทุกท่านได้รับไปแล้วนะคะ จะมี Facebook ของเราด้วยนะคะ Facebook ของศิริอรุณแคร์สาขาอุบลหรือว่าท่านหลายท่านอาจจะสนใจว่ามีกี่สาขาก็มีเว็บไซต์ด้วยนะคะเว็บไซต์ของศิริอรุณมี LINE Official นะคะก็มีด้วยนะคะ แล้วก็สายตรงมาเลยก็ได้นะคะสายตรงที่นี่จะสะดวกที่สุดนะคะเวลาเยี่ยมชมเนี่ยก็ เราจะมีแอดมินคอยติดต่อรับนัดหมายนะคะแล้วก็จะมีบุคลากรพาเยี่ยมชม กิจกรรมของเรานะคะกิจกรรมบริการค่ะ
ครับ ครับนั่นก็คือในส่วนของทางด้านผู้บริหารนะครับของศิริอรุณนะครับ
ครับ อืม
ศิริอรุณแคร์ถามว่าอยู่ที่ตรงไหนนะครับคำตอบก็คืออยู่ที่นะครับ
เลขที่เท่าไรนะครับ
ใกล้ๆกับวัดศรีประดู่ครับถนนบูรพานอกนะครับ
ใช่ครับ อือฮึ
หรือว่าอยู่ที่บ้านดู่นั่นแหละครับผมบ้านดู่
หมู่บ้านเดียวกันกับบ้านอาจารย์ใช่ไหมครับ
ถ้าเผื่ อไปที่มาจากทางด้านโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ก็ขับรถตรงไปหาประตูโขงทางด้านวัดศรีประดู่แต่ว่าจะไปชนประตูโขงเขานะเพราะว่าเขา
<chuckles> ถึงหน้าวัดก็เลี้ยวซ้ายนิดหนึ่ง
ถึงหน้าวัดก็เลี้ยวซ้ายประมาณสัก10 เมตรครับก็จะเจอ
อือฮึ ครับ
ศิริอรุณแคร์นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งของผู้ที่ต้องการพักฟื้นนะครับแล้วก็ดูแลผู้สูงอายุด้วยครับนะฮะนี่ก็เป็นข่าวดีนะสำหรับคนอุบลเราเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับให้แก่ชาวจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ใช่ครับ อืม ครับ
คุณชลทิศเองพออายุมากขึ้นก็อาจจะต้องไปใช้บริการนะครับไปพักฟื้นที่นี่ถ้าเผื่อโดนภรรยานะครับ
<chuckles> อือฮึ
ทำร้ายร่างกายนะครับผ่าตัดสมองแบบนี้ครับก็ไปพักฟื้นได้ครับ
<chuckles> พูดเป็นลางอาจารย์ <laughs>
นะฮะ <laughs> ว่าที่แน่แมนๆวะ
<chuckles>
แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีรถมีราครับก็ต้องไปที่ทางด้านอุบลสวิต1997ครับ เพราะว่าเขาเองก็เป็นอู่ที่มีขนาดใหญ่มากมีความพร้อมนะครับมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า OR ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับลิฟต์ยกรถกว่า11ลิฟต์ทีมงานช่าง 20-30 คนนะครับแล้วก็พร้อมทั้งเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์เลยนะครับแต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง 30% และก็ยังไม่พอนะครับเขายังมีให้บริการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยแก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้ไม่พอครับยังมีการให้บริการรับติดตั้งระบบแก๊สทั้ง LPG และก็ CNG อย่างครบวงจรนะครับทั้งติดตั้งตรวจสภาพและก็ออกใบรับรองการติดตั้งโดยวิศวกรตรงไปที่อุบลเซอร์วิส1997ถนนคลังอาวุธทางไปโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการครับ
ครับลูกบอลอีลิทไฟนะครับเป็นลูกบอลดับเพลิงอัจฉริยะนะครับที่ผลิตโดยคนไทยนะครับเป็นลูกบอลที่ไม่ใหญ่มากใช้งานสะดวกสบายแค่โยนลูกบอลอีลิทไฟเข้าในกองเพลิงนะครับหรือคุณฟังอาจจะแขวนลูกบอลอีลิทไฟไว้ในจุดสุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้เมื่อลูกบอลอีลิทไฟเจอความร้อนนะครับก็จะระเบิดตัวเองมานะครับสารเคมีที่ใช้ในการดับเพลิงก็ระเบิดออกมาดับไฟอย่างง่ายดายทีเดียวนะครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับพี่น้องประชาชนสนใจอยากได้ลูกบอลอีลิทไฟนะครับไปเป็นยาป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานของคุณโทรศัพท์สั่งซื้อที่เรามาที่เราได้เลยนะครับ
ครับผม
0903701013 และก็ 0817908442 ครับ
ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตาสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจนะครับอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ
โครงการก่อสร้างทางลอดต่างระดับแยกดงอุเพิกและก็แยกวนารมนะครับฝากย้ำถึงคุณผู้ฟังที่ใช้รถใช้ถนนนะครับตอนนี้ทางโครงการนะครับมีการปิดแยกนะครับเพื่อทำการขุดเจาะอุโมงค์นะครับเมื่อมีการปิดแยกนะครับแน่นอนการจราจรอาจจะติดขัดนะครับทำให้การจราจรไม่ไหลลื่นนะครับเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาในเรื่องของการจราจรนะครับทางโครงการก็เลยทำแผนที่ทางเลี่ยงทางเบี่ยงให้คุณผู้ฟังเข้าไปศึกษานะครับเขาไปถ่าย QR Code ที่ Facebook คุณจานุพรนะครับหรือว่า Facebook ผมได้เช่นเดียวกันนะครับถ่ายเสร็จแผนที่ปรากฏชัดเจนทีเดียวนะครับทำให้คุณผู้ฟังนะครับสะดวกสบายในการเดินทางในขณะที่มีการปิดแยกนะครับในขณะปิดแยกนะครับทางเลี้ยวซ้ายก็ยังใช้ได้ปกตินะครับแต่อาจจะโค้งนิดหนึ่งนะครับก็ฝากแจ้งถึงคุณผู้ฟังที่ใช้รถใช้ถนนใช้ความระมัดระวังและก็ศึกษาเส้นทางนะครับเพื่อความสะดวกสบายของคุณผู้ฟังเองครับ
ครับ และก็ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราเช็คดูแล้วก็ดูเหมือนว่าปัญหาก็ค่อนข้างจะมีน้อยนะฮะเนื่องจากว่าดีไม่ดีบอกว่า <laughs> โฟลว์ไหลยิ่งกว่าตอนที่ไม่มีการก่อสร้างอีกนะครับผม
ตอนที่มีไฟแดงด้วย ครับ